สวัสดีครับพบกับผมแอดแมวนะฮะ วันนี้เราจะพูดถึงตัวละครที่ถ้าเกิดอยู่ในมือของสุลต่านแล้วจะสามารถโหดได้มากที่สุดในช่วงของ patch level ห้าสิบนะฮะ ถามว่าเอ้ยพี่ อาซีดากอนยังไม่มาเลยพี่แม่งพูดไปถึง patch ห้าสิบแล้ว อันนี้คือพูดในมุมมองระยะไกลเนาะถ้าเกิดแบบว่าใครที่เพิ่งมาเล่นแล้วเป็นสุลต่าน สมมติเป็นสุลต่านแล้วเพิ่งมาเล่นนะฮะถามว่า ก็ถ้าเกิดพูดเลยนะ ตัวละครที่อยู่ในมือต่าน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรมันก็โหดทุกตัวแหละ แต่ว่าจะมีอาชีพหนึ่งที่ถ้าเกิดอยู่ในมือสุลต่านแล้ว มันจะโคตรโหดเลยนะฮะ ก็คือ sniper ครับ Bowmaster สาย sniper อ่ะทำไมแอดแมวถึงบอกว่า Bowmaster สาย sniper เมื่ออยู่ในมือของสุลต่านแล้วมันจะโหดครับ อ่ะตอน patch ห้าสิบนะฮะ sniper เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งที่เรียกว่าเป็น skill ที่ พูดยังไงเดียเป็น skill skill ที่โกงมากเลยนะฮะ นั่นก็คือ skill ดอกไม้ครับ รู้จัก skill ดอกไม้ไหมหรือ skill ดอกบัวนะฮะ ไอ skill ดอกบัวเนี่ยฮะมันมีความสามารถอย่างหนึ่งเลยก็คืออ่าความสามารถในการ provoke มอน อ่ามันสามารถ provoke มอนได้ provoke ล่อมอน skill ล่อมอนนู่นนั่นนี่ได้นะฮะ อืมเพราะฉะนั้นอ่า skill provoke ของมันนี่สำคัญ นอกจาก provoke ล่อมอนได้แล้ว มันยังมี buff เพิ่ม Final Damage ให้กับตัวละครสาย sniper หรือตัวมันเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณรู้ไหมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เราสามารถดัน Final Damage ได้สูงถึงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเนาะ จากที่เห็นเขาเขาดันมาเขาพยายามดันมา เขาพยายามดันกันเต็มที่เลย เขาดันได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเนาะ ช่วงนี้ถูกไหม อ่าสุลต่านทุกๆคนน่าจะเข้าใจใช่ไหม อ่า พอคุณทำของดัน Final ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วคุณมีดอกไม้ buff เพิ่ม Final Damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเข้าใจใช่ไหมว่าหมายความว่าไง <laughs> คุณเข้าใจใช่ไหมหมายความว่าไง คุณก็สามารถดัน Final Damage ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณดัน Final Damage ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย Bowmaster เป็นตัวละครที่ทำของง่าย ดันแค่ค่า P Attack ดันแค่ค่า เอ จี ไอ เพียงเท่านี้คุณก็โหดแล้วแค่ สอง อย่าง เอ จี ไอ กับ P Attack สอง อย่าง เออ แล้ว Final Damage คุณก็สามารถดันถึง หนึ่งร้อย ได้ เป็นตัวละครตัวเดียวในเกมนะ ณตอน patch ห้าสิบ โอเคแล้วกันนะ ใน patch ห้าสิบ เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวเดียวเลยที่สามารถทำ Final Damage ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเดียว มีตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ทำได้ ส่วนตัวอื่นไม่มีไม่มีทำไม่มีตัวไหนทำได้ ไม่ว่าจะเป็น Sword Master หรือเมอร์หรือ Acrobat หรือ Mage หรือจะเป็นพระหรือพลาหรือน้องปืน ไม่มีตัวไหนที่สามารถทำ Final Damage ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่ Bowmaster สายกายภาพตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถทำ Final Damage ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม โอเคไหม <laughs> โอเคไหมฮะ โอเคไหมเออใครที่งงจริงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิป อ่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีการปรับ skill ไหม เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็หวังว่ามันจะไม่ปรับ <laughs> โอเคไหมฮะ สักครู่นะเดี๋ยวผมอ้างอิงให้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่อง skill นิดนึงนะฮะ ขออนุญาตอ้างอิงคลิปจากช่องของคุณอ่ามิสโคบานะครับ อ่า คลิปนี้อ่าถูกอัปโหลดเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วเนาะ อ่ะ โอเคฮะ ก็ดูจากในวิดีโอนะอ่ะเริ่มจาก skill Critical Break ก่อนนะ Critical Break มันบอกว่าเมื่อเราโจมตีเป้าหมายติด Critical จะมีโอกาสที่จะ trigger ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ เพิ่ม damage ของคริอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่ออัพเลเวลหนึ่งนะฮะ อืม มันก็อัพได้แค่เวลหนึ่งแหละตอนเวลห้าสิบมา ต่อไปฮะ สิ่งที่สำคัญเลยคือดอกไม้ฮะ Cheating Point นะฮะ Cheating Point เนี่ย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ Cheating Point เนี่ยมันเป็น skill ที่เรียกว่าไว้สำหรับ provoke มอนล่อมอนเนาะ เนี่ยฮะ เมื่อเรายิงไปแล้วปุ๊บจะสร้างดอกไม้ด้านหน้า หก เมตรนะฮะ ห่างจากตัวเราเอาความสามารถของมันก็คือมันสามารถแบบระเบิด damage ได้ไว้ล่อมอนได้นะฮะ หลังจากปล่อยดอกไม้ไปแล้วปุ๊บมีเวลา buff ประมาณสัก สิบ วินาทีเนาะ สามารถ provoke มอนรอบๆตัว มาสามารถล่อมอนได้ สิบ วิ provoke มอนได้ สิบ วินะฮะ buff เพิ่ม Final Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ duration แปด วินาที ก็คือเราสามารถมี Final Damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ อ่า <laughs> ถูกไหมถูกไหมอ่าถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะประมาณนี้ อืม เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า Bowmaster สายกายภาพหรือสาย sniper ตอน patch ห้าสิบ เนี่ย จะเป็นตัวละครตัวเดียวที่ถ้าเกิดสุลต่านหยิบขึ้นมาปั้น หยิบขึ้นมาเล่นนะ ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วป่ะ เพราะ Final Damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วถ้าเกิดสุลต่านคนนั้นเขาเล่น Bowmaster สายกายภาพหรือสาย sniper เป็นนะ ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรตึง โหดแน่นอนแบบว่ามาแรงแซง meta หลาย ๆ ตัวแน่นอนครับ ในขณะที่แบบว่าทุกคนไปเล่นอ่าปืนกันไปเล่น mage กันไปเล่นตัวนู้นนี่กันอะไรเงี้ยฮะที่เป็นตัว meta ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมแต่กลับกันถ้าเกิดคุณแบบว่าเป็นอ่าสุลต่าน หยิบ Bowmaster สายกายภาพมาทำของ Final Damage ทำไว้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิงดอกไม้ปุ๊บมี buff เพิ่ม Final อีก ห้าสิบ เปอร์ขึ้นร้อยเปอร์พอดี จังหวะนั้นฝนธนูปุ๊บง้างฝนปุ๊บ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 แป๊บเดียวเลือดหมดหลอด ผมว่าน่าจะ solo boss ได้คนเดียวแบบชิวๆแบบโคตรชิลเลย Final หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ใครที่แบบอยากให้แอดแมวทำคลิปไกด์หรือรีวิวตัวไหนอีกก็บอกได้นะ อ่า แล้วก็ skill อี เอ็กซ์ นะฮะ Charge Shot นะ ก็อ่า action ไวขึ้นนะฮะ action ไวขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage อีก สามสิบ เปอร์โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณคลิปของช่องนี้มากเลยนะฮะ ขอบคุณครับ